สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยานะคะ ตรงท่าเรือแลมบาลีไฮค่ะ เราจะไป ล่องแพตกหมึกกินปลาดิบกันนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เรือ ของแพแต่ละที่มารับนะคะ เราเลือกที่จะขึ้นเรือของ Tako นะคะ จริงๆเราจองเรือรอบ 5 โมงเย็นไว้นะคะ แต่ว่าเรามาเลทนิดหน่อยนะคะ ก็เลยเรือก็เลยไม่รอ แต่ว่าดีหน่อยนะคะที่เขามีเก็บตกค่ะ ก็ขึ้นเรือ 5 โมงครึ่งค่ะ ไปกันเลย ก็มาถึงแล้วนะคะทุกคน แพ Tako ค่ะ ที่นี่บรรยากาศอย่างนี้เลยสุดยอดเลยค่ะทุกคน โรแมนติกมาก ประทับใจมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเรื่องของการตกปลาหมึกเนี่ย จะได้หรือไม่ได้ก็ต้องดูที่ลมน้ำนะคะ ก็นั่งรอไปค่ะ สุดไปเลยค่ะ บรรยากาศแบบหนาวเย็นนะคะ ถ้าใครมาต้องใส่เสื้อแขนยาวมาด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันจะมีลมนะคะ มันจะหนาวๆเย็นๆนิดนึง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างในนะคะ แพจะใหญ่มาก แล้วก็มีอาหาร มีเครื่องดื่มให้สั่งนะคะ ถ้าตกหมึกไม่ได้ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ สามารถออเดอร์ได้ค่ะ ลืมบอกค่ะว่า แพเนี่ยค่ะคิดค่าบริการหัวละ 400 บาท เป็นราคานะช่วงโควิดนะคะ ก็อันนี้คือเราตกหมึกไม่ได้เนาะ เราก็ต้องสั่งซาชิมิมากินค่ะ คืออร่อยมากเลยค่ะเมนูนี้ขอแนะนำค่ะ แล้วก็มีเครื่องดื่มนะคะ นี่คือหน้าตาอาหารที่เราสั่งมาค่ะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know?
ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้โรสลินด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย